ไปดูการยกย่องคุณงามความดีให้กับคนที่เขาเก็บเงินแสนได้แล้วส่งคืนเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองบุญมากได้มอบใบประกาศให้เชิดชูคนดีศรีแผ่นดินหนองบุญมากให้กับสองแม่ลูกซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งนะคะคุณป้าแล้วก็คุณยาย
ค่ะ
ที่เก็บเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทได้แล้วก็ส่งคืนเจ้าของค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีเพจ Facebook ข่าวชุมชนหนองบุญมากก็แชร์เรื่องราวสุดประทับใจนะคะที่มีเจ้าของ Facebook รายหนึ่งค่ะเขาเล่าเรื่องราวบอกว่าหลังจากมีเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเนี่ยนำเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทส่งคืนให้กับเจ้าของเงินตัวจริงแล้วเขาก็มีการโพสต์ภาพถ่ายรูปคู่กับผู้มีพระคุณที่เก็บเงินได้ทั้งสองก็คือคุณป้าแล้วก็คุณยายที่อยู่ตรงกลางเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเรื่องราวนี้มีคนโพสต์มีคนแชร์มีคนแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งก็พากันเข้าไปชื่นชมคุณป้าแล้วก็คุณยายซึ่งผู้ที่เก็บเงินได้ทั้งสองท่านนะคะก็คือคุณป้าอารีรัตน์แสงเลขอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งขายอยู่ที่ข้างที่ทำการอำเภอหนองบุญมากค่ะไปอุดหนุนกันได้นะคะหลังจากนี้อยู่ที่ตำบลหนองหัวแรดอำเภอหนองบุญมากแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือคุณยายท่านนี้เนี่ยแหละค่ะคุณยายสำเรียงโศกใหม่อายุ แปดสิบเอ็ด ปีเป็นคุณแม่ของคุณป้าที่เก็บเงินได้ค่ะ
ค่ะ อย่างที่เห็นในภาพก็คือล่าสุดพันตำรวจเอกธนพัฒน์เพชรอรุณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองบุญมากนะคะ ก็จัดพิธีมอบใบประกาศคนดีศรีแผ่นดินหนองบุญมาก ให้กับคุณยายสำเรียงโศกใหม่ แล้วก็นางอารีรัตน์แสงเลข เจ้าของร้านอาหารตามสั่งนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ทำความดีต่อสังคม แล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างกระตุ้นให้กับประชาชนช่วยกันทำความดีต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็มีการไปพูดคุยกับคุณป้าอารีรัตน์ด้วยนะคะคุณป้าก็บอกว่าตัวป้าเองแล้วก็คุณยายเนี่ยไม่เคยมีความคิดที่จะเก็บเงินก้อนนั้นเอาไว้เลยเพราะรู้ดีว่าเจ้าของเงินเนี่ยต้องเดือดร้อนแน่ๆหากว่าทำเงินก้อนนี้หายไปเราจะต้องรีบนำเงินก้อนนี้ส่งคืนเจ้าของให้เร็วที่สุดในส่วนของรางวัลคนดีศรีแผ่นดินหนองบุญมากทางสถานีตำรวจภูธรหนองบุญมากมอบให้คุณป้าและคุณยายรู้สึกภูมิใจอย่างมากที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้แล้วก็บอกว่าจะทำความดีแบบนี้ต่อไปค่ะ
ค่ะ อ่าก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันฉันไม่ไปชุดอื่นหรอกฉันขายอาหารตามสั่งฉันไปชุดนี้แหละไปรับชุดนี้แหละนะคะเออเรียกได้ว่าต้องชื่นชมนะคะชื่นชมเอ่อทั้งคู่ด้วยนะคะที่เก็บเงินคืนให้กับเจ้าของเงินอันนี้เป็นเจ้าของเงินนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็ไปอุดหนุนคุณคุณคุณป้ากับคุณยายกันได้หลังจากนี้ไปช่วยคนทำความดีที่ร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ที่ข้างที่ทำการอำเภอหนองบุญมากนะคะ
ค่ะ